วันนี้ก็มาชวนคุยกันถึงเรื่องนะครับเรื่องอะไรนะเรื่องทำบุญทำกุศลนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้มาเปิดหน้าไพ่ในเรื่องของนะแนวทางนะครับผลลัพธ์นะมาดูกันเนาะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยที่อยากทำบุญนะแล้วได้อะไรที่ว่าการทำธุรกิจนะหรือว่าทำออนไลน์เนี่ยให้มันคล่องตัวนะครับ ก็มาดูกันนะ และอีกอันนึงนะครับก็คือว่า ในเรื่องของใครที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยแหมเขาบอกว่ามันต้องการกำลังใจนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำบุญอะไรดีที่ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะ มีกำไรนะแล้วก็กำลังใจนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหมบางคนบอกว่าอยากได้ ยศถาบรรดาศักดิ์นะอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับโอเคมาดูกันนะครับเริ่มต้นที่ใบแรกนะครับใบแรกเนี่ยนะเป็นไพ่ Chariot นะครับนะบางคนบอกแหม Chariot มันเกี่ยวกับอะไรวะอาจารย์นะเขาบอกว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะค้าขายที่ดินในหน้าอสังหาริมทรัพย์นะต่างๆนานานะครับ นะเรามาดูกันเนาะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะในช่วงเดือนนี้นะครับในเดือน8นะเดือน สิงหาเนี่ยนะทำบุญเกี่ยวกับดอกไม้นะครับ นะบางทีบางคนเนี่ยก็ เอาพวงมาลัยไปถวายพระนะครับก็ลองเลือกดูเอาวัดที่คุณรู้สึกว่า มีกระจิตกระใจนะทำแล้วรู้สึกสบายใจก็เลือกวัดนั้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไปหยอดตู้นะแล้วก็ ทำบุญทำกุศลเนี่ยนะครับเอาดอกไม้เนี่ยเขาจะเอามาเวียนไม่เวียนก็สุดแล้วแต่ตามสบายไม่เป็นอะไรนะครับก็ถือว่าได้บุญนะเลือกดูนะครับบางคนบอกว่าแม่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะมันเหมือนว่าเป็น บุตรหมายนะหรือว่า กำลังใจนะครับนี่เลยนะแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษานะอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนการเรียนนะครับนะหรือว่าจะเข้าข่ายบวชพระบวชเณรนี่ก็ถือว่าได้บุญสองเด้งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ให้คนเนี่ยไปศึกษาธรรมะนะครับแล้วก็สร้างกำลังใจนะแก่พระพุทธศาสนานะครับมีพระใหม่ๆเข้าไปนะครับหรือว่าเป็นทุนการศึกษาอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเขาบอกว่าแหมอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากจะมีเงินมีทองต่างๆนานานะครับ ถัดมานะเขาบอกว่าช่วงนี้นี่นะสร้างบุญสร้างกุศลกับทหารกล้านะครับช่วยกันปกป้องประเทศนะอธิปไตยของเรานะครับจะรบกับขแมรเขมรอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับนะถ้าทหารกล้าของเราเนี่ยมีกำลังใจเนี่ยนะครับก็สามารถนะปกป้องอธิปไตยของไทยเราได้นะครับ ว่ากันไปนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะชาวราศีเมษที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ